เพิ่งผ่านไปโปรโมชั่นตรุษจีนสุดพิเศษของ Delta Force ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว วงจรเดลต้าแบบจำกัด เวลาจะกลับมาอีกครั้ง ความประหลาดใจมากมายทำให้เรามองไม่เห็น กิจกรรมที่ 1 มุ่งเน้นไปที่ฤดูกาลจำกัดเวลาหีบสมบัติ 9 ใบ ในวันแรกของการเปิดกิจกรรม ผู้เล่นทุกคนจะได้รับบัตรทดลองใช้หีบสมบัติ 9 ใบเป็นเวลา 3 วันทันที ทำภารกิจย่อยของฤดูกาลจำกัดเวลาให้สำเร็จ และปลดล็อกสิทธิ์การใช้หีบสมบัติ3คูณ3เป็นเวลา 7 วันเพิ่มเติม ช่วยให้การจัดเก็บไอเทมเป็นไปอย่างราบรื่น กิจกรรมที่ 2 เน้นรางวัลการลงชื่อเข้าใช้ ลงชื่อเข้าใช้ทุกวันในช่วงกิจกรรม คุณสามารถแลกเปลี่ยนอาวุธทรงพลังของฤดูกาล S 3 คลื่นยักษ์และสกินในตำนานได้ นอกจากนี้ยังมีเสียงปีใหม่ที่ผู้เล่นรอคอย กิจกรรมที่ 3 นำเสนอรูปแบบการเล่นหีบทองคำ ผู้เล่นที่มีโอกาสเปิดหีบสมบัติสามารถเปิด King of Red รุ่น Limited ปีเต็มได้โดยตรง แม้ว่าโชคจะไม่ดี คุณยังสามารถทำภารกิจกิจกรรมที่กำหนดให้สำเร็จ เพื่อรับไอเทม Limited นี้ กิจกรรมที่ 4 เพิ่มอัตราการดรอปของแผนที่ติดอาวุธอย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกัน ทหารพิเศษและจุดทรัพยากรระดับสูงจะดรอป Golden Mini ที่จำกัดเพิ่มเติม เพื่อให้คุณเก็บเกี่ยวไอเทมได้อย่างเต็มที่ รางวัลสุดท้ายมีความจริงใจมาก เพิ่งผ่านไปกิจกรรม รังนกนำโชค Delta Force แบบจำกัดเวลาได้เริ่มขึ้นแล้ว เราออนไลน์วันนี้ อย่าลืม 8,888 Delta Coin และ 6,000 Delta Ticket ผู้เล่นในช่วงต้นสามารถรับ 8,888 Delta Coin ได้ ยังมี 6,000 Delta Ticket และอเดชร่วมมือกัน ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปได้ยังไง ทุกคนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ โดยการสแกนภาพหน้าจอ BDBD คุณสามารถเข้าร่วมได้โดยตรง โดยไปที่หน้ากิจกรรมอย่างเป็นทางการ ผู้ดูแลหลักก็ได้รับแล้วเช่นกัน เราจะกลับไปที่เกมและค้นหาช่องทางการแลก จากนั้นวางรหัสแลกที่คัดลอกไว้ กรอกตามคำแนะนำ แลกโดยตรง ตกลงได้รับการยืนยันแล้ว รีบกลับไปที่กล่องจดหมายของคุณ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันควรจะอยู่ในกล่องจดหมาย ตกลงมาถึงแล้ว อย่าพลาด Delta Force ครั้งนี้ เจ้าของร้านกิจกรรมรังนกนำโชคครั้งนี้มีรูปแบบที่แน่นอน หลังจากการทดสอบโดยผู้ใช้จำนวนมาก รูปแบบต่อไปนี้ถูกค้นพบ ประการแรกรังนกตรงกลางมีแนวโน้มที่จะให้สกินมีด และเครื่องประดับ African Superstar รังนกด้านซ้ายมีแนวโน้มที่จะให้สกินปืนแมนเดลบริก วัตถุวิจัย และ Super Lucky Gift รังนกด้านขวามีแนวโน้มที่จะให้สกินมีด ประการที่ 2 พยายามอย่าเปิดรังนกทันทีหลังจากเที่ยงคืน รอจนกว่าจะยกเลิกการอพยพติดต่อกัน หรือขาดทุนก่อนที่จะเปิด ในเวลานี้โอกาสที่จะได้รับสินค้าดีมีสูงกว่า สุดท้าย ขอให้ทุกคนได้รับสกิน และไอเทมที่ต้องการในไม่ช้า